จุดเด่นของแผนกกระดูกสันหลังในสถาบันกระดูกและข้อของเรานะครับ ก็คือ เรานำนวัตกรรมการผ่าตัดกระดูกสันหลังผ่านทางกล้อง endoscope นะครับ ซึ่งจะมีแผลขนาดแค่ เล็กกว่า 1 เซนติเมตรนะครับ หรือเต็มที่ก็ไม่เกิน 1.2 เซนติเมตรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถลดการผ่าตัดใส่เหล็กดามกระดูกสันหลังแบบผ่าตัดใหญ่แผลเปิด ซึ่งทำให้คนไข้เนี่ยจะต้องนอนโรงพยาบาล 5-7 วัน อาจจะต้องอยู่ ICU 1 คืน หรือเมื่อกลับไปบ้านแล้วก็ยังไม่สามารถทำงานได้ เดี๋ยวนี้เราสามารถ ลดจำนวนการใส่เหล็กลงเหลือแค่ประมาณ 15-20% เท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือหลังการผ่าตัดคนไข้จะเจ็บแผลเนี่ยน้อยมากประมาณ 1-2 คะแนนเท่านั้น ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือภายใน 7 วันหรือบางคน 2 สัปดาห์เต็มที่ก็สามารถกลับไปทำงานได้แล้วครับ ในปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนของคนไข้กระดูกสันหลังเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นประมาณ 20-25% ของคนไข้กระดูกและข้อทั้งหมด สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าคนไข้ปัจจุบันมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นนะครับ โรคกระดูกสันหลังซึ่งเกิดจากความเสื่อม กระดูกสันหลังคดนะครับ จึงทำให้เปอร์เซ็นต์ของคนที่มารับบริการในแผนกกระดูกและข้อเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบถึง 25% ของคนไข้ทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้เรายังรวบรวมทีมแพทย์นะครับที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในต่างสาขาแต่อยู่ในระบบของ กระดูกสันหลังมาอยู่ ในทีมเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อจะนำนวัตกรรมที่มีมาเพื่อให้บริการกับผู้ป่วยในทุกท่าน สิ่งที่เมื่อก่อนเป็นเคสที่ยุ่งยากซับซ้อน ไม่สามารถจะทำการผ่าตัดได้ ก็สามารถทำการผ่าตัดได้โดยไม่ยาก เราเชื่อว่า เราจะทำให้เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดข้อแทรกซ้อนเกิดขึ้นน้อยที่สุดครับ